กรรมไล่ล่า วันนี้เสนอตอน นรกส่งมาเกิด สีเป็นลูกสาวคนที่สอง เกิดมาในครอบครัวฐานะปานกลาง อาศัยอยู่ต่างจังหวัด พ่อแม่มีอาชีพค้าขาย โดยสีมีพี่น้องอยู่สี่คน และพ่อแม่ของสีนั้นค้าขายตั้งแต่เช้าตรู่ยันมืด เลยไม่มีเวลาดูแลลูกๆทั้งสี่เลย โดยสีเมื่อตอนเด็กๆนั้นเป็นเด็กที่จัดได้ว่าเป็นเด็กดีมากๆเลยทีเดียว ครั้นเมื่อเริ่มโตขึ้น พ่อแม่ก็ส่งสีกับน้องคนเล็กไปเรียนที่โรงเรียนประจำ เพราะไม่มีเวลาดูแลลูกๆ โดยเฉพาะลูกคนเล็กที่มีนิสัยขี้งอน พอขัดใจนิดหน่อยก็เป็นต้องอดข้าวประท้วงอยู่ร่ำไป ในส่วนของลูกคนโตก็จำเป็นต้องส่งไปให้อยู่กับลุงที่กรุงเทพ เพราะมียายคอยดูแลให้ และก็เห็นว่าโตพอสมควรแล้ว เหลือไว้ก็แต่ลูกสาวคนที่สาม นั่นก็คือพร ที่เป็นเด็กเงียบๆ ไม่ดื้อ ไม่ซน ขยัน และคอยดูแลแม่อยู่ตลอดเวลา เวลาพ่อแม่ไม่อยู่ พรก็จะทำงานบ้าน ทำกับข้าว อ่านหนังสือ และรอพ่อกับแม่กลับบ้านมาทำอยู่อย่างนี้เรื่อยไป เป็นแบบนี้จนถึงกระทั่งจบมัธยมปลาย ก็ย้ายเข้าไปอยู่ในกรุงเทพ เพื่อเรียนต่อที่มหาวิทยาลัย โดยพ่อแม่ของสีนั้นเป็นลูกหลานชาวจีนที่ถูกคลุมถุงชน ไม่ได้พบรักกันเอง แม่ของสีนั้นมีคนที่หมายปองอยู่แล้ว แต่อาม่าของสีอยากให้ลูกสาวได้กับคนที่มีฐานะ เลยได้จัดคลุมถุงชนให้กับพ่อของสี ซึ่งแม่ของสีนั้นก็คงปฏิเสธไม่ได้ และหลังจากที่ได้แต่งงานไปแล้ว ก็คิดว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ได้สามีที่ดี มีฐานะที่ดีขึ้น แต่ที่ไหนได้กลับต้องคอยทำงานอย่างหนัก ตื่นก่อนทุกคนในบ้านและคนงานด้วยซ้ำ เพื่อที่จะมาทำกับข้าวให้กับทุกๆคนได้กิน และหลังจากทำกับข้าวเสร็จก็ต้องทำงานขายของอีกจนกระทั่งมืด ในส่วนของสามี หรือก็คือพ่อของสีนั้น อดีตเป็นคนเจ้าชู้มาก่อน และพอหลังแต่งงานกับแม่ของสีได้ไม่เท่าไหร่ ก็เริ่มติดพันผู้หญิงอื่น โดยหลังจากที่คลอดลูกคนแรก พ่อของสีก็มีเล็กมีน้อยเรื่อยมา แล้วก็ไม่ได้ดูแลแม่ของสีเลย ปล่อยให้แม่ของสีต้องทำงาน รวมไปถึงตอนที่ตั้งท้องลูกทั้งสี่คน แม่ของสีก็ต้องไปคลอดลูกเอง บางทีปวดท้องคลอดมากๆ ขับรถไม่ไหว แม่ของสีก็ต้องไหว้วานให้คนข้างบ้านนั้นพาไปส่งอยู่ตลอด พอคลอดเสร็จก็ต้องเหมารถกลับมาบ้านเอง โดยพ่อของสีนั้นไม่เคยไปเยี่ยม หรือไปรับส่งแม่ของสีเลย รวมไปถึงลูกๆทั้งสี่ พ่อของสีก็ไม่เคยสนใจใยดี ในส่วนของแม่ของสีนั้นก็ไม่มีเวลาดูแลลูกๆได้อย่างเต็มที่ เลยได้ตัดสินใจส่งลูกๆไปโรงเรียนประจำและฝากไว้กับญาติที่กรุงเทพ เหลือไว้ก็แต่ลูกคนที่สามเพื่อประหยัดเงินในการส่งเสียค่าเล่าเรียน แม่ของสีนั้นคอยดูแลลูกๆไปรับส่งลูกจากโรงเรียนประจำในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่ไม่รวมถึงการทำงานที่ทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำ ทำงานทุกวันแบบไม่มีวันหยุด โดยแม่ของสีนั้นได้เก็บความรู้สึกทุกอย่างไว้ในใจ รวมถึงทุกอย่างที่พ่อทำไว้กับตัวแม่ของสี ซึ่งถ้าหากเป็นสมัยนี้แล้วล่ะก็ ทั้งคู่อาจจะเลิกรากันไปแล้วก็ได้ แต่ในสมัยก่อนนั้น ครอบครัวส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะอดทน เพื่อเหตุผลที่ว่าอยากจะทนเพื่อลูกนั่นเองซึ่งพอพ่อของสีนั้น ถ้าหากเริ่มมีความรู้สึกอยากได้ผู้หญิงคนใหม่คนไหนมากๆ ก็ถึงขั้นต้องลอบทำร้ายแม่ของสีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการลอบเจาะยางรถยนต์ และการทิ้งแม่ให้อยู่คนเดียว การปล่อยให้แม่ทำงานอย่างหนัก เวลาที่แม่ป่วย ก็ต้องไปหาหมอคนเดียว และพ่อของสีนั้นก็ไม่เคยพาแม่ไปเที่ยวที่ไหนเลย และถึงแม้ถึงคราวที่จะต้องพาไปแบบเสียไม่ได้ ก็จะทิ้งแม่ให้คอยอยู่ในรถ ส่วนตัวเองก็ลงไปเที่ยว พอเที่ยวเสร็จก็กลับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้ แม่นั้นก็อดทนไม่ไหว จนกระทั่งวันหนึ่ง พอพรลูกสาวคนที่สามโตขึ้น แม่ก็ได้เล่าเรื่องพวกนี้ทั้งหมดให้กับพรฟัง ซึ่งลูกๆคนอื่นนั้นไม่มีโอกาสได้รับรู้เรื่องราวนี้ เพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านกับแม่นั่นเอง ซึ่งแม่ได้เล่าให้พรฟังว่าพ่อนั้นทำอะไรกับแม่ไว้บ้าง และพรก็รับรู้มาโดยตลอดและสงสารแม่อย่างมากโดยนอกเหนือจากพร ลูกคนที่สามและสี ลูกคนรองแล้ว แม่ยังมีแววที่เป็นลูกคนโต และลูกคนเล็กที่ชื่อตาอีกด้วย โดยสีนั้นพอโตขึ้นมาก็กลายเป็นคนที่ผิดแปลกไปจากพี่น้องคนอื่นๆ สีมีความอิจฉาอยู่ในตัว เห็นใครได้ดีกว่า ก็เป็นต้องอิจฉาทุกคนอยู่ร่ำไป และเก็บสะสมความอิจฉาไว้ในใจ เพื่อรอให้เกิดแรงปะทุเพื่อทำให้ตัวเองนั้นจะต้องได้ดีกว่าคนอื่น ไม่ว่าจะแลกมาด้วยอะไรก็ตาม โดยหลังจากที่สีเรียนจบ พ่อแม่นั้นก็ได้ดาวคอนโดให้สีไว้ผ่อนในชื่อของสีเอง และให้น้องๆได้อยู่ด้วยกัน รวมสีด้วยเป็นสามคน ยกเว้นก็แต่พี่คนโตที่ยังคงอาศัยอยู่กับลุง ซึ่งสีนั้นก็ตอบตกลงเป็นอย่างดี เพราะอย่างน้อยพอผ่อนไปจนจบก็จะได้มีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง โดยคอนโดนั้นอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพ เดินทางสะดวก ปลอดภัย และสีนั้นก็ได้ผ่อนแค่ไม่กี่เดือนก็เลิกผ่อน เพราะใจนั้นก็คิดว่าทำไมจะต้องผ่อนเพื่อที่จะให้พี่น้องนั้นอยู่ด้วยกันฟรีๆด้วย ในส่วนของแม่นั้นเห็นว่าสีเลิกผ่อน แม่ก็เลยตัดสินใจผ่อนต่อ เพื่อให้ลูกๆได้มีที่อยู่ในกรุงเทพด้วยกัน และสามพี่น้องก็ได้อยู่ในกรุงเทพด้วยกันที่คอนโดแห่งนี้ โดยคอนโดนั้นมีลักษณะเป็นแบบสองห้องนอน สีได้นอนกับพรลูกคนที่สาม และในส่วนของตาลูกคนเล็กนั้นได้นอนคนเดียวในห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่ง แต่ด้วยความที่พรกับตานั้นไม่ค่อยจะถูกกัน ก็เลยมีเรื่องทะเลาะกันมาเรื่อย พอเวลาผ่านไปหนึ่งปี สีนั้นเห็นว่าน้องๆนั้นเริ่มมีแฟน ด้วยความอิจฉา ก็เลยได้แย่งทอม แฟนของเพื่อนมาเป็นของตนโดยหลังจากที่ได้แย่งทอมมาจากเพื่อนได้สำเร็จ สีก็พามาอยู่ที่คอนโดด้วยกัน และในส่วนของพร ลูกคนที่สามนั้น ก็เป็นอันต้องระเหตุออกมานอนอยู่ที่ห้องรับแขก ใครไปใครมาเห็นแล้วก็เวทนายิ่งนัก ครั้นเวลาผ่านไปหลายปี พรก็ได้ตัดสินใจแต่งงาน และได้ย้ายออกจากคอนโด เพื่อไปอยู่บ้านที่ซื้อไว้กับแฟนหนุ่ม ในส่วนของสีนั้นก็ใช้ชีวิตอยู่กับทอม สาวหล่ออยู่ได้หลายปี โดยมีตาน้องคนเล็กที่ไปไปมามาระหว่างคอนโดกับห้องของแฟน ซึ่งอยู่มาวันหนึ่งนั้น สีได้ไปเจอกับแจ็ค หนุ่มในเกมออนไลน์ที่สีนั้นนั่งเล่นอยู่เป็นประจำ โดยหลังจากได้พูดคุยกันในเกมอย่างถูกคอ สีก็ได้ตัดสินใจนัดเจอกับแจ็คซึ่งในตอนนั้นสีก็ยังไม่ได้เลิกลากับทอม สาวผู้มีใจเป็นชาย ที่คอยดูแลสีมาตลอดระยะเวลาหลายปี โดยหลังจากที่ได้นัดเจอกันกับแจ็ค สีก็พูดคุยกับแจ็คเรื่อยมา และนัดเจอกันอยู่บ่อยๆ ซึ่งแน่นอน ความลับก็ไม่มีในโลก โดยหลังจากผ่านไปได้หลายเดือน ทอมก็ได้รู้ความจริงว่า สีนั้นแอบคุยกับชายหนุ่มที่ชื่อแจ็คมานานหลายเดือนแล้วในส่วนของทอม หลังจากที่รู้ว่าสีไปแอบเจอชายหนุ่มอีกคนนึง ก็เกิดความรับไม่ได้ และได้โต้เถียงกัน ซึ่งสีนั้นก็ได้แบ่งรับแบ่งสู้ ในใจก็ชอบแจ็คผู้เป็นชายแท้ แต่อีกใจก็ไม่อยากจะเสียทอมไป เพราะว่าทอมนั้นดูแลดีเหลือเกิน ทำไมต้องทำแบบนี้ ทอมได้ถามสีกลับไป ก็แค่คุยกันไม่มีอะไรนี่ แล้วสีจะเอายังไงสีไม่เอายังไงอ่ะ ก็แค่คุยกันเฉยๆ แล้วจะเลิกคุยกับมันไหม ทอมถามสีแบบคาดคั้น แต่สีก็ไม่ตอบและเดินหนีทอมไป โดยทอมนั้นพอเห็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ตัดสินใจว่าอยากจะเลิกกับสี ซึ่งสีนั้นก็ถึงขั้นตกใจมาก เพราะไม่คิดว่าทอมจะขอเลิกในทันที และก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะเป็นฝ่ายโดนบอกเลิก สีนั้นก็เลยได้ตัดสินใจกินยาแก้ปวดเป็นจำนวนมาก เพื่อที่จะประชดทอม ซึ่งตอนที่เกิดเหตุนั้น ทอมก็ไม่ได้อยู่ที่ห้อง และก็กลายเป็นภาระของตา น้องคนสุดท้องที่ต้องพาสีไปส่งโรงพยาบาล และคอยเฝ้าอาการนานอยู่หลายคืน จนกระทั่งดีขึ้น ก็ได้ออกจากโรงพยาบาล โดยหลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้ว ทอมก็ยังยืนยันว่าจะขอเลิกกับสี และก็ได้เริ่มย้ายข้าวของออกจากคอนโดไป เพื่อกลับไปคบกับแฟนเก่าที่ทิ้งมาเพื่อคบกับสี โดยสีนั้นเมื่อรั้งไม่อยู่ ก็เลยหันไปคบกับแจ็ค หนุ่มในโลกเกมออนไลน์ ซึ่งแจ็คนั้นมีอายุน้อยกว่าสีถึง สิบสอง ปี ตอนนั้นแจ็คมีอายุได้เพียง ยี่สิบเอ็ด ปี และไม่ได้ทำงานทำการอะไร เรียนหนังสือก็ไม่จบ และด้วยความที่เด็กกว่ามาก และเป็นหนุ่มที่ไม่เอาอ่าว หลังจากที่เริ่มคบกัน วันๆ แจ็คก็เอาแต่ของเงินสี ซึ่งถ้าพอสีไม่ให้ แจ็คก็เริ่มทุบตี เตะต่อย โดยมีครั้งหนึ่งที่แจ็คเตะสีเข้าที่ซี่โครง จนซี่โครงหัก และต้องไปเข้าโรงพยาบาล โดยแม่ของสีนั้นก็ได้มาเยี่ยมสี และถามว่าเกิดอะไรขึ้น สีก็อ้างแค่ว่าหกล้ม กระแทกโต๊ะจนซี่โครงหัก ซึ่งสีก็ไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะอับอายที่ถูกแฟนทุบตี และสีกับแจ็คนั้นก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆ ในส่วนของตาน้องคนเล็กนั้นก็ไปไปมาๆอยู่ที่คอนโด และในช่วงหลังๆก็เริ่มจะมาที่คอนโดน้อยลงมาก เรียกได้ว่าเดือนหนึ่งน่าจะมาเพียงครั้งเดียว และก็ไม่รู้เรื่องที่สีนั้นอยู่กับแจ็ค พอเมื่อถึงเวลาที่ตาจะมาที่คอนโด ตาก็จะโทรหาสีก่อน และสีพอรู้ว่าตาจะมา สีก็จะพาแจ็คไปหลบที่อื่นก่อน และพอตากลับไปแล้ว ก็จะพาแจ็คกลับมาอยู่ที่ห้อง ทำแบบนี้เรื่อยมา อยู่เป็นเวลานานหลายเดือน จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ตานั้นก็ได้กลับมาที่คอนโด เพื่อมาเอาข้าวของ ซึ่งในวันนั้น ตาไม่ได้โทรหาสีเหมือนปกติ แต่ว่าแวะมาเลยด้วยความที่รีบร้อน ทันทีที่ตาไขกุญแจห้องเข้าไป ก็ถึงกับต้องตกใจเลยทีเดียว กับสิ่งที่ตานั้นได้เห็น และเรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามกันได้ในตอนถัดไป เพราะกฎแห่งกรรมนั้นยุติธรรมเสมอ